ลูกเขยมังกรบทที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า สำนึกผิดและข้อตกลง หญิงสาวแต่งตัวเซ็กซี่จ้องมองเฉินเฟิงราวกับอยากจะเข้าไปกัดเขาให้ตาย ส่วนทางด้านหลี่จือเยว่เองก็รู้สึกว่าเขากำลังทำเกินเลย เธอจึงกระตุกเสื้อของเฉินเฟิงเบาๆแล้วพูดด้วยเสียงอ่อน ไม่ต้องไปรังแกเธอแบบนี้แล้วแค่นี้เธอก็รู้สึกผิดมากพอแล้ว เฉินเฟิงจ้องหลี่จือเยว่พร้อมกับพูด เธอนี่ยังเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาอยู่วันยังค่ำเลยนะ เหมือนเธอจะลืมไปแล้วนะว่าเมื่อกี้นี้ผู้หญิงคนนี้ทำอะไรกับเธอไว้ แต่เมื่อดูท่าทีของหลี่จือเยว่แล้ว เฉินเฟิงได้เพียงหันไปพูดกับหญิงสาวคนนั้นอย่างผ่อนคลายเท่านั้น ดูสิหล่อนดีขนาดไหนเชียวยังไม่รู้จักขอบคุณหล่อนอีกแต่ช่างเถอะคุณรีบไปเถอะ เมื่อเฉินเฟิงพูดจบพี่เหมยก็สะอึกสะอื้นเดินออกไป เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นดั่งพายุฝนอันเรียบง่าย และนั่นทำให้พนักงานในร้านคนนั้นต้องมองเฉินเฟิงด้วยสายตาที่อึ้งตะลึงกับการกระทำของเขา จากนั้นในตอนที่เข้าไปชำระเงินเธอก็ยิ้มให้กับพวกเขาตลอด ทั้งยังนำเสนอเสื้อผ้าอื่นๆในร้านให้กับเฉินเฟิงอย่างไม่หยุดหย่อนอีกด้วย เหมือนกับกำลังบอกให้เฉินเฟิงซื้อเสื้อผ้าทั้งหมดในร้านไป ทว่าถึงแม้ว่าเฉินเฟิงจะร่ำรวยแต่เขาก็ไม่คิดที่จะทำเรื่องแบบนี้จริงๆอีกอย่างก็ไม่ได้มีการพนันแล้วด้วย จนกระทั่งพวกเขาเดินจากไปเขาก็ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าทั้งหมดนั้นจริงๆทำให้พนักงานคนนั้นได้เพียงส่งสายตาคร่ำครวญออกมาเท่านั้น แต่ในความรู้สึกของหลี่จือเยว่ที่มีต่อเฉินเฟิงนั้นเขาดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยทีเดียว เธอรู้สึกว่าเขากับผู้ชายขี้เกียจคนนั้นในความทรงจำของเธอพวกเขาสองคนมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีความไม่เข้าใจบางอย่าง ดังนั้นเธอจึงทำเพียงเดินตามเฉินเฟิงไปอย่างเงียบๆเท่านั้น ส่วนเฉินเฟิงที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอ จึงคิดแค่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้คงจะทำให้เธอตกใจไปบ้าง เมื่อกลับมาถึงโรงแรมหลี่จือเยว่ก็เดินกลับไปที่ห้องของตัวเองอย่างนิ่งเงียบ โดยที่เฉินเฟิงเองก็ไม่ได้พูดอะไร และแล้วค่ำคืนนี้ก็ผ่านไปอย่างเงียบสงบ เฉินเฟิงคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องกลับไปเดินทางอีกครั้งแล้ว เขาไม่อยากปล่อยให้ชิงจือรอนานเกินไป ไม่อย่างนั้นหลังจากนั้นเธออาจจะทำเรื่องบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเจ็บปวดก็เป็นได้ เขาเดินไปเคาะประตูห้องของหลี่จือเยว่ วันนี้เหมือนนะว่าเธอจะอารมณ์ดีไม่ใช่น้อย เพราะทันทีที่เห็นเฉินเฟิงเธอก็ยิ้มให้เขาทันที เธอลากกระเป๋าใบหนึ่งพร้อมกับสะพายกระเป๋าใบเดิมที่เธอพกมาด้วยตั้งแต่แรก พร้อมกับเฝ้าคอยการเดินทางของพวกเขาที่กำลังจะเริ่มขึ้น เฉินเฟิงที่เห็นอย่างนั้นก็ไม่พูดอะไร ทั้งยังไม่คิดที่จะเข้าไปช่วยเธอยกกระเป๋าอีกด้วย เขาเพียงแต่เดินออกมาด้านหน้าตัวเปล่าอย่างนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เห็นสีหน้าไม่สบอารมณ์ของหลี่จือเยว หืม ยังไงซะเขาก็ยังเป็นแค่คนนิสัยไม่ดีเหมือนเดิม แต่เขาได้ยินคำพูดประโยคนี้ เมื่อขึ้นมาบนรถทุกอย่างล้วนถูกจัดเตรียมไว้หมดแล้ว ขาดเพียงอย่างเดียวคือชิงจือการขาดเธอไปก็เหมือนขาดอะไรบางอย่าง ถึงแม้ว่าชิงจือจะไม่ชอบพูดแต่การมีเธอนั่งอยู่ตรงนั้นมันทำให้รู้สึกว่าการมีใครอีกคนเพิ่มเข้ามายิ่งทำให้มีความสบายใจมากขึ้น เฉินเฟิงไม่ได้คิดมากก่อนที่จะสตาร์ทรถขับเข้าสู่ถนนใหญ่อีกครั้งทางด้านหลี่จือเยวเหมือนว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้เธอจะลืมความทุกข์ใจที่ตัวเองหนีออกจากบ้านมาแล้ว เธอชื่นชมบรรยากาศริมทางพร้อมด้วยความรู้สึกตื่นเต้น และนั่นก็ทำให้เฉินเฟิงรู้ว่าที่จริงแล้วเธอเป็นคนพูดมากคนหนึ่ง ไม่มีความสงบเสงี่ยมเลยแม้แต่น้อย จนถึงขนาดที่มีแวบหนึ่งที่เขาคิดอยากจะเอาเธอโยนทิ้งไว้ข้างทางเสีย แต่สุดท้ายความคิดนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง นั่นอะไรนะจู่ๆหลี่จือเยวก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดังเมื่อได้เห็นกองไฟขนาดใหญ่ที่กำลังปะทุ เฉินเฟิงที่ได้ยินเสียงตะโกนของเธอถึงกับตกใจ ก่อนที่เขาจะหันไปดูทางที่กองไฟนั้นตั้งอยู่ ราวกับว่าตรงนั้นจะมีผู้คนจำนวนมากล้อมรอบกองไฟเอาไว้พร้อมกับกำลังทำกิจกรรมอวยพรบางอย่าง เฉินเฟิงส่ายหน้า ไม่รู้และฉันก็ไม่สนใจด้วย แน่นอนว่าเขาไม่อยากให้หลี่จือเยวไปที่นั่นแต่หลี่จือเยวนั้นกลับถูกสิ่งนั้นดึงดูดความอยากรู้อยากเห็นไปแล้ว เธอพูดกับเขาต่อด้วยเสียงที่อ้อนวอน พวกเราเข้าไปดูหน่อยจะได้ไหม เสียเวลาไม่เยอะหรอก แต่เฉินเฟิงยังคงคัดค้าน ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่ว่าหลี่จือเยวกลับกระโจนขึ้นมาอยู่ตรงไหล่ของเฉินเฟิง เธอพยายามนวดไหล่ของเฉินเฟิงอย่างตั้งใจพร้อมกับพูดอีกครั้ง พวกเราเข้าไปดูหน่อยนะแค่ครู่เดียวจริงๆเฉินเฟิงสัมผัสได้ถึงมืออันอ่อนโยนทั้งสองที่ให้ความรู้สึกลื่นไหลที่แนบชิดอยู่บนไหล่ของเขา ทำให้หัวใจของเขาเกิดอาการสั่นสะท้านขึ้นมา แต่ด้วยทิฐิเมื่อสักครู่นี้ของเขาทำให้ไม่สามารถตอบตกลงไปโดยตรง เขาจึงตอบกลับได้เพียงแค่ครู่เดียวต้องกลับมาเมื่อได้ยินเขาพูดแบบนี้หลี่จือเยวก็ไม่ได้คิดมากอะไรอีกเพราะแค่อยากไปดูเพียงครู่เดียวก็กลับมา จากนั้นเธอจึงตะโกนร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น สุดท้ายเฉินเฟิงก็ต้องขับรถมุ่งหน้าไปยังทิศทางนั้น และที่นั่นก็มีรถจำนวนมากจอดเรียงรายอยู่ข้างทาง อีกทั้งยังมีรถหรูจำนวนไม่น้อยรวมอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งล้วนเป็นรถที่มีมูลค่าทั้งนั้น เฉินเฟิงขับรถไปเรื่อยๆจนหาที่ว่างสำหรับจอดรถได้ทันทีที่จอดรถหลี่จือเยวก็รีบลงรถไปอย่างรอไม่ไหว จากนั้นเฉินเฟิงจึงเดินตามลงมา กองไฟนั้นอยู่ใจกลางทุ่งโล่งบริเวณโดยรอบถูกล้อมเอาไว้ด้วยโขดหิน พร้อมทั้งมีพืชพันธุ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางเติบโตได้อีกจำนวนมากที่กระจัดกระจายอยู่ตรงนั้น ซึ่งมีหนุ่มสาวจำนวนมากมายกำลังล้อมรอบกองไฟนั้นเอาไว้ ซึ่งดูแล้วน่าจะมีมากกว่าร้อยคนและแต่ละคู่ก็กำลังเต้นรำอยู่หน้ากองไฟนั้น ส่วนคนที่อยู่นอกวงก็ยืนเป็นกลุ่มคอยมองดูอยู่อย่างนั้น กระทั่งในตอนที่เฉินเฟิงพวกเขาสองคนเดินเข้าไปก็ไม่ได้ดึงดูดความสนใจผู้คนเหล่านั้นเลย ราวกับว่าพวกเขาคุ้นชินกับการที่มีคนเข้าออกที่นี่ไปแล้ว หลี่จือเยวเดินแหวกฝูงคนตรงเข้าไปดูข้างในเพื่อชื่นชมการเต้นรำอันแสนสนุกข้างในนั้น ส่วนเฉินเฟิงก็เดินไปอยู่ข้างๆชายร่างบางคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้านในพร้อมกับเริ่มสนทนากับอีกฝ่าย ที่นี่คือกิจกรรมอะไรงั้นหรอ อีกฝ่ายหันมามองเฉินเฟิงแล้วตอบกลับ พวกเรากำลังทำการสวดภาวนาและการเต้นรำก็คือการถวายพระพร สวดภาวนาอะไร ส่วนมากจะเป็นเรื่องความรักและก็มีเรื่องอื่นๆบ้าง เฉินเฟิงกล่าวขอบคุณเขาก่อนจะหันไปหาหลี่จือเยวแต่แค่เขาละสายตาเพียงครู่เดียว เธอก็ไม่ได้อยู่ข้างกายเขาเสียแล้ว เขาตามหาอยู่ครู่ถึงค่อยเห็นว่าเธอนั้นเบียดไปถึงข้างหน้าสุดนั่นแล้ว เธอมองดูทุกอย่างด้วยรอยยิ้มอันสดใส ราวกับว่าอยากเข้าไปด้านในนั้น เฉินเฟิงเดินไปยังข้างกายเธอแล้วบอกกับเธอ ตอนนี้ก็ได้ดูแล้วพวกเรากลับกันได้แล้ว แต่หลี่จือเยวกลับทำปากขมุกขมิบแล้วพูดกับเฉินเฟิงด้วยท่าทางออดอ้อน พวกเรารอดูอีกสักหน่อยนะดูอีกครู่หนึ่ง เฉินเฟิงรู้ตัวว่าเขาเหมือนจะไม่มีทางปฏิเสธได้อีก เขาจึงได้เพียงตอบตกลงเธอไปอีกครั้งเท่านั้น ทันใดนั้นหลี่เยวก็มีความสุขอีกครั้ง เธอเอนตัวเข้าหาเฉินเฟิง คุณดูสิพวกเขาเต้นรำได้สวยมากเลย กองไฟนั้นส่องสะท้อนเงาของพวกเขา ดูแล้วมันสง่ามากเลย ถึงแม้ว่าเฉินเฟิงจะรู้สึกว่ามันสวย แต่ก็ไม่ได้น่าหลงไหลเหมือนกับที่หลี่จือเยวได้พูดมากนัก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้คัดค้านอะไร จนผ่านไปสักพักตอนนี้ดูเหมือนว่าหลี่จือเยว่จะไม่อาจสะกดความต้องการในใจของตัวเองได้อีกต่อไป เธอดึงแขนของเฉินเฟิงพร้อมกับบอกกับเขา พวกเราเข้าไปร่วมเต้นรำกันเถอะ จะต้องสนุกมากแน่ๆ ดูเหมือนนะว่าเธอจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องสนุกขึ้นมา โดยไม่สนใจว่าตอนนี้พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ คนเหล่านั้นกำลังสวดภาวนาให้กับความรัก เฉินเฟิงที่กำลังจะพูดอธิบายให้กับเธอ แต่หลี่จือเยว่กลับลากตัวเขาเข้าไปตรงใจกลางนั้นแล้ว เมื่อหมดปัญญาเฉินเฟิงจึงไม่คิดที่จะอธิบายอะไรอีก และหนุ่มสาวที่กำลังเต้นรำอยู่ตรงนั้นเมื่อเห็นว่าเฉินเฟิงพวกเขาสองคนเดินเข้ามาก็ยิ้มรับพร้อมกับเว้นที่ว่างให้กับพวกเขาอีกด้วย ราวกับว่าได้แบ่งปันความสุขของตัวเองให้กับคนที่อยู่รอบข้าง เมื่อมองดูท่วงทำนองอันสนุกสนานของผู้คนเหล่านั้น เฉินเฟิงก็ค่อยๆเริ่มขยับตัวเต้นขึ้นมาส่วนหลี่จือเยว่ดูเหมือนจะมีพรสวรรค์ด้านนี้ เธอเพียงมองดูแค่รอบเดียวก็สามารถเต้นตามได้อย่างชำนาญแล้ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ แปดร้อยห้าสิบ กองไฟแห่งการเริงระบำ